ไฟลต์นี้เราเดินทางไปลอนดอนบนชั้น First Class ด้วย TG910 ออกเดินทางจากกรุงเทพสุวรรณภูมิเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีถึงลอนดอนเวลา 6 โมง 20 นาทีตามตารางสำหรับผู้โดยสารชั้น First Class นะครับ ให้ลงที่ประตูหนึ่งจะมีพนักงานบริการกักทองเนี่ยคอยรอรับเราอยู่นะครับ แจ้งเขาว่าเราเดินทางในชั้น First Class ไปกับ TG910 เนี่ยพนักงานกักทองก็จะพาเรามาที่เคาน์เตอร์เช็คอิน เมื่อมาถึงตรงเคาน์เตอร์จะมีที่นั่งรับรองอยู่นะครับ แล้วก็จะมีน้ำมาเสิร์ฟให้แบบนี้เลย พนักงานจะรับพาสปอร์ตของเราไปเช็คอิน เมื่อพนักงานเช็คอินเรียบร้อยแล้วก็จะเดินเอาพาสปอร์ตกับ boarding pass มาให้เรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้น้องพนักงานกักทองเนี่ยเดินพาเราไปส่งที่เลาส์ชั้น First Class ครับ ที่ห้องเลาส์ชั้น First Class นั้นจะมีห้องส่วนตัวให้บริการด้วย ซึ่งจะต้องทำการจองล่วงหน้า วันนี้เบียร์จองห้องส่วนตัวมาด้วยนะครับ เมื่อเข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้องพนักงานก็จะนำเมนูมาให้ และก็ตามด้วย Welcome Drink สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางชั้น First Class จะสามารถนำผู้ติดตามมาได้ 1 ท่านตลอดการเดินทางเนี่ยมาด้วยกันได้เลย ตั้งแต่การเช็คอินเข้า lounge การ boarding ไปจนถึงขาเข้าก็คือลงจากเครื่องขึ้นรถไปยังตม.แล้วก็การรับกระเป๋าก็จะได้ทั้งกระบวนการเลยนะครับสำหรับแขก 1 ท่านสำหรับอาหารในห้องเลาส์เนี่ยเราสามารถที่จะสั่งได้ตลอดเลย โดยที่จะมีปุ่มกดเรียกพนักงาน ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะสั่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็กดที่ปุ่มกดนั้นได้เลย และเมื่อถึงเวลา boarding เราไม่ต้องกังวลเลยนะครับ จะมีพนักงานที่เช็คอินเราเนี่ยแหละเดินมาหาเรา พาเราเนี่ยจากห้องเลาส์แล้วก็ไปขึ้นเครื่อง เดินทางได้แบบสะดวกสบายไร้กังวลเลยนะครับอาหารในห้องเล้าถือว่าดีเลย รสชาติอร่อย มีการปรุงสดใหม่ ใช้วัตถุดิบที่ดี ฝากท้องไว้กับห้องเลาส์ที่นี่ก่อนขึ้นเครื่องได้เลยนะครับ หมายถึงว่าอาบน้ำแต่งตัวออกจากบ้าน เอาพาสปอร์ตมา เอากระเป๋ามาเช็คอิน แล้วก็มาทานอาหารที่ห้องเลาส์ที่เนี่ยให้เต็มอิ่มเลย แต่เดี๋ยวขึ้นเครื่องไปก็จะมีอาหารเสิร์ฟให้อีกเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องทานอาหารมื้อเย็นออกมาจากที่บ้านเลยนะครับ มาที่นี่เลย สำหรับการ boarding ขึ้นเครื่องเราจะขึ้นก่อนหรือขึ้นหลังก็ได้นะครับ ให้แจ้งกับพนักงานตอนเช็คอินว่าเราต้องการที่จะขึ้นเครื่องเนี่ยเป็นคนแรกเลย เพื่อที่จะขึ้นไปเก็บสัมภาระเตรียมตัวนั่งที่นั่งให้สบายรอคนอื่นขึ้นเครื่องแล้วก็ปิดประตู หรือว่าจะรอให้คนอื่นเนี่ยขึ้นเครื่องให้หมดให้เรียบร้อยแล้วเราค่อยเดินมาขึ้นเครื่องทีหลัง ปิดประตูแล้วก็ไป อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนตัวของแต่ละคนเลยนะครับ รอบนี้เบียร์ขึ้นเครื่องหลังจากที่คนอื่นขึ้นเครื่องหมดเรียบร้อยแล้ว เบียร์ก็เลยแทบจะไม่มีเวลาได้ถ่ายอะไรตอนขึ้นเครื่องเลยนะครับ มานั่งบนที่นั่งได้ไม่นานเลยพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินที่ดูแลโซนของชั้น First Class เนี่ยก็มาแนะนำตัวและก็บอกว่าจะเป็นคนที่ดูแลเราตลอดเที่ยวบินนี้ พนักงานเขาจะมาถามด้วยนะครับว่าเราเนี่ยใส่ชุดนอนไซส์อะไร เพราะว่าเขามีชุดนอนมาให้ด้วย ก็จะเอาชุดนอนนั้นมาให้เรานะครับ ซึ่งชุดนอนเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะใช้ใส่หรือว่าจะเอาเก็บกลับบ้านไปก็ได้ เพราะว่าอันนี้แล้วแต่นะ บางคนก็เปลี่ยนเป็นชุดนอน แต่บางคนก็ไม่เปลี่ยนก็มีนะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน ส่วนกล่องเล็กๆสีทองที่วางไว้ให้ด้านข้างที่นั่งอันนั้นก็คือของหวานนะครับ เป็นช็อกโกแลต ไม่นานเนี่ยเครื่องก็ปิดประตูแล้วก็ถอยหลัง แล้วก็แท็กซี่ไปรันเวย์แล้วก็ take off มื้อแรกเสิร์ฟหลังเครื่องขึ้นเลยนะครับ ประมาณตีหนึ่ง เป็นคานาเป้ถั่วแล้วก็ผลไม้อบแห้ง ตามมาด้วยขนมปัง ไข่ปลาคาเวียร์ แล้วก็เครื่องเคียงครับ คาเวียร์ออสเซตราเป็นหนึ่งในคาเวียร์ที่มีมูลค่าสูงและมีราคาแพงที่สุด ซึ่งคาเวียร์ชนิดนี้จะได้มาจากปลาสเตอร์เจียนออสเซตรานะครับ จานต่อไปก็จะเป็นหอยเชลล์ มีคาเวียร์แซมมาให้บนไข่นกกระทาด้วย และมื้อหลักวันนี้เบียร์เลือกมาเป็น pork chop ซอสพริกไทยดำนะครับ หลังอาหารมื้อหลักจะมี cheese plate ด้วยนะครับ แต่เบียร์ทานไม่ไหวแล้วก็เลยเลือกรับมาเฉพาะผลไม้ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการเก็บโต๊ะ ปูเตียงนอนนะครับ ก่อนเครื่องลงประมาณ 3 ชั่วโมงจะเริ่มทำการเสิร์ฟอาหารมื้อเช้านะครับ เริ่มต้นมื้อเช้าด้วยผลไม้รวม ขนมปังและก็โยเกิร์ตครับ ส่วนขนมปังจะมีเนย แยมสับปะรด แยมสตรอเบอรี่ แล้วก็แยมส้มมาให้ และสำหรับมื้อหลักเบียร์เลือกมาเป็นข้าวต้มนะครับ ซึ่งจะมีกับข้าวมาให้ทั้งหมด 5 อย่างด้วยกัน ตอนเช้ามีน้ำมะพร้าวเสิร์ฟให้ด้วย แล้วก็ชาร้อนกาแฟร้อนเลือกสั่งตามที่เราต้องการได้เลย เบียร์สั่งชาเย็นเฉาก๊วยมาด้วยนะครับ หลังจากที่จบมื้ออาหารแล้ว มาดูบริเวณที่นั่งกันสักหน่อยนะครับ ด้านข้างด้านซ้ายเนี่ยจะมีช่องเก็บของ แล้วก็จะเป็นชุด control หน้าจอ Entertainment แล้วก็ชุดที่ใช้สำหรับการ control ที่นั่งของเราในการปรับให้นอนให้นั่งให้เอียงตามที่เราต้องการนะครับ หน้าจอก็เป็นแบบ touch screen นะ แต่ว่าเราเอื้อมไปกดไม่ถึงแน่นอน เขาจึงต้องทำรีโมทไว้ให้ตรงด้านข้างที่นั่งนะ และมีที่แขวนเสื้อโค้ทเสื้อกันหนาวอยู่ในตู้ด้านขวาของที่นั่ง สำหรับสิ่งที่การบินไทยแจกให้กับผู้โดยสารชั้น First Class ทุกคนเลยก็คือชุด Amenity จากลาแม ชุดนอน และก็รองเท้า slipper มีน้ำให้ 1 ขวดนะครับ ตอนที่เราขึ้นมาบนเครื่องนะ ก่อนที่เครื่องจะลงหัวหน้าลูกเรือกับลูกเรือเนี่ยจะมาขอบคุณและก็มอบช็อกโกแลตกล่องนี้ให้กับเรานะครับ ทุกคนจะได้เหมือนกัน โดยจะมอบใบที่สำหรับเข้าตม.ช่องพิเศษให้กับเราด้วยนะครับ เป็นใบสีแดงๆสำหรับความสะดวกสบายแล้วก็การบริการบนเที่ยวบินนี้ให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับ จากไฟล์บินที่มีเวลากว่า 12 ชั่วโมง เกือบ 13 ชั่วโมงเนี่ยทำให้เวลาที่เราใช้บนเครื่องเนี่ยสั้นไปเลยนะครับ ก็คือเรียกว่าไม่นานเลย ก็มาถึงสนามบินลอนดอนฮีทโธรว์แล้วครับ เมื่อมาถึงจะมีพนักงานต้อนรับภาคพื้นดินพาเราไปขึ้นรถกอล์ฟแล้วก็นั่งรถไปยังขาเข้า ซึ่งจะช่วยร่นระยะเวลาในการเดินได้มากเลยทำให้ไปถึงช่องตม.ได้รวดเร็ว ผ่านตม.ได้ไว และกระเป๋าก็ขึ้นมาเป็นกลุ่มแรก สะดวกสบายมากๆ สำหรับรถไฟเข้าเมืองลอนดอนจากสนามบินลอนดอนฮีทโธรว์เนี่ยจะมีตัวเลือก 3 option ด้วยกันก็คือ ตัวเลือกแรกเนี่ยจะเป็นรถไฟที่เร็วที่สุดก็คือ London Heathrow Express จะวิ่งตรงไปยังสถานีแพดดิงตันนะครับ ตัวเลือกต่อมาก็จะเป็นสาย Elizabeth Line นะครับ ซึ่งจะมีการจอดระหว่างทางเนี่ยพอสมควร และตัวเลือกสุดท้ายที่ประหยัดที่สุด แต่ก็จะใช้เวลานานกว่าตัวเลือกอื่นๆ ก็คือ Underground หรือ London Tube นั่นเองสาย Piccadilly Line สำหรับรถไฟ Underground หรือ London Tube เนี่ย รถขบวนจะเล็กๆ นิดนึง เนื่องจากอุโมงค์เขาขุดมานานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขนาดอุโมงค์เนี่ยมันจะเล็ก รถไฟก็จะมีขนาดเล็กตามไปด้วย แต่ว่าราคาถูกสุดเลย ใช้เวลานานที่สุด จบการรีวิว TG910 ชั้น First Class จากกรุงเทพไปลอนดอน แล้วพบกันในไฟลต์ต่อไปครับ สวัสดีครับ